จะได้เก็บไว้สำหรับผมมากดใส่ไดดีนะฮะ
เดี๋ยว
ไว้ที่ไดดี ถ้าจะเปลี่ยนก็กดตรงเลือกดู ตั้งเสร็จปุ๊บมันก็จะได้อย่างนี้มันจะขึ้นเป็นตัวใหญ่ๆตรงหน้าจอนะฮะ แล้วก็จะขึ้นไปอย่างนี้ นี่เราจะมาตั้งค่ากัน ให้ อันนี้นะฮะ กดเลือกเป็นไฟล์ที่เราจะบันทึกเวลาอัดเสร็จ ว่ามันจะไปอยู่ตรงไหน กดขั้นสูงนะฮะ อ๋อ นี่ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ฮะ ขอโทษ ขอโทษ
เซิร์ฟสองเซิร์ฟสอง
เซิร์ฟสองเหรอ
อ่าฮะ
ให้กดวิดีโอ
ชื่ออะไรครับผม
ตรงนี้นะฮะ
ทีครับ
ตั้งค่านะฮะ
พิธีอ่ะโอเค
วิดีโอนะฮะ
หัวแคนชื่ออะไร
เข้ามาตั้งค่า
หัวแคนรู้จักไหมครับรู้จักหัวแคนปะครับเนี่ย
ไม่ไม่
รู้จักหัวแคนเหรอครับ
เพิ่งเข้ามาเมื่อเย็น
ได้อยู่ใน ได้อยู่ใน
ตรงนี้เลือกไมโครโฟนนะฮะ
อ๋อได้อยู่ในแคนปะครับเนี่ย
อยู่
อันที่3
อ๋อโอเคครับ
นี่ไม่ต้องนะฮะ
เดี๋ยวผมเข้าไปครับ
นี่ สำหรับเลือกไมโครโฟนหรือเป็น Windows จากโน้ตบุ๊กก็ได้ฮะ
ใครเป็นคนเข้าแคนคนแรก
แต่ผมเป็นโน้ตบุ๊ก Windows 8 นะเลือก Windows 8 ไป เว็บแคมนี้ไม่ต้องไปสนใจนะฮะ
ทำด้วย
โลโก้นี่ไม่ต้องไปสนใจเหมือนกัน
ลงมาละ
แล้ว
ลักษณะนี่นะฮะ
อย่าเพิ่งยิงคนชื่อ 123นะผมจะ1-1 กับเขา
คลิกเมาส์ เป็นสีของคลิกเมาส์ที่ผมใช้
เอาได้
ที่ผมแสดงอยู่ตอนนี้นะฮะ เพราะมันจะไม่เห็นเมาส์เวลาอัด
เดี๋ยวผมจะดูอยู่ด้านบนเดี๋ยวผมจะดูอยู่ด้านบนนะ
เราก็เลือกสีไปคลิกซ้ายคลิกขวา สีไฮไลท์ก็คือ เป็นตัวไฮไลท์คือเป็นตัวเมาส์นะฮะ เป็นรูปเมาส์นะฮะ
อ้าวเขาให้1-2อ่ะ
แทนรูปเมาส์
เอาไหม
ส่วนนี้เปลี่ยนเป็นสูงสำคัญกว่าปกตินะฮะ
เอาเลยมาดิ มา
นับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนับให้
ทำตามผมเนี่ยที่มีบันทึกไว้นะ
เดี๋ยวเลย
แต่สีแล้วแต่คุณนะฮะ เสียงประมาณนี้นะฮะ กดตกลงไปเลย ส่วนนี้ก็ กด สำหรับอัดเกมได้นะฮะ
ลูกขาดแล้ว
แต่แล้วแต่ว่าคุณจะใช้โปรแกรมนี้หรือไม่ แต่ผมจะมีอีกแบบนึง อีกหนึ่งโปรแกรมนะ แต่เดี๋ยวผมจะสอนไว้อีกคลิปหนึ่งแล้วกัน
เชื่ออะไรผมตาย
บุกเลยเดี๋ยว
แล้วก็มากดตรงเพิ่มลักษณะคลิกเมาส์นะ
ล็อกให้
ดันเลยดันเลย
แสดงเซ็นเซอร์เมาส์ บันทึกหรือหยุด ตอนนี้ไม่ต้องไปตั้งค่านะฮะ รูปภาพ กด F11 กดปุ่มลัดด้วยนะฮะ ติ๊กที่ปุ่มลัด แสดงคอนเซอร์เมาส์ ติ๊กไปปรับค่าอะไรนะ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
แต่ถ้าคุณอยากปรับก็
เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่
มันจะคล้ายๆแบบนี้แหละฮะ
ลุม
แต่ถ้ากดอันนี้มันก็จะไม่สามารถบันทึกได้
หนักอยู่หนักอยู่ตอนนี้หนักอยู่
เพราะจะเป็นบันทึกสำหรับโหมดเกมเท่านั้นนะฮะ
หัวแคนอายุเท่าไหร่อ่ะ
แค่อายุเอิด ไม่ได้ถามอ่ะ ไม่รู้ว่าต้องรอถามเอา
ก็โอเคครับ ถ้าสงสัยอะไรก็เมนไว้ใต้คลิปนะครับ ลืม ส่วนอันนี้มันจะยังเขียนว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนนะฮะ
ระวังระวัง น้าโตแตกน้าโตแตก
ถ้ามันเป็นของแท้เราก็
ตาย
น้าโตแตกน้าโตแตก
ไปซื้อกันนะฮะ
โอเคในตู้ตายละ
เฮ้ยเฮียมีคนยิงผม
ไปซื้อ
ตรงไหนตรงไหน
ไม่กี่บาทฮะ
ไม่รู้อะแต่ที่รู้โดนยิงอยู่
เดี๋ยวผมได้เข้าให้ดู นี่ไง
เฮ้ยเห็นแล้วด้านหลังด้านหลัง
แค่อันเดียวนะฮะ 39 บาทฮะ 39 บาท
รวมกันรวมกันไปเดี๋ยว เข้าตรงนี้กันเข้าตรงนี้กัน แคมป์ตรงนี้ก่อนแคมป์ตรงนี้กันก่อน
ใส่ email address record
ตายเหรอ
เลือกอันนี้ไปนะฮะ
ยัง
39 บาทฮะแล้วคุณก็ใช้ได้มากกว่า 10 นาที เพราะโปรแกรมนี้ถ้ายังไม่ได้ลงทะเบียนมันจะอัดได้น้อยกว่า 10 นาทีนะฮะหรือไม่ก็
ตรงไหน หลังต้นไม้เหรอ
มาแล้ว
เท่ากับ 10
เห็นละ
มาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
นาที แล้วแต่คุณอัด แต่โปรแกรมนี้ส่วนมากผมจะใช้อัด พวกวิธีสอนอะไรกันต่างๆแค่นั้นนะฮะ
โอ้ยเฮียด้านหลัง
นี่โปรแกรมนี้ที่ผมจะใช้อัดเกมมากกว่า
คุมตรงนั้นได้ดิ คุมตรงนั้นได้ก่อนคุมตรงนั้นได้ก่อนคุมข้างไว้
โอเคครับถ้าใครอยากให้สอนอะไรอีกก็เมนไว้ด้านล่างคลิปนะฮะแต่ส่วนเว็บนี้เดี๋ยวผมก็
อุ้ยมีคนตรงตู้ตรงตู้
จะให้ไว้ใต้ลิงก์นะฮะโอเค
มานะครับ จากนั้นให้กดดาวน์โหลดนะครับ
โอ้ย
นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างแล้วให้เรามาดาวน์โหลดนะครับ
เอาเหี้ยแหลกมาไงวะ
ก็ให้กดดาวน์โหลดไปนะครับ
แตกว่ะ โอเคเอ้ยพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธ
เมื่อกี้แม่งติดกระโดดไม่ไป
จากนั้นรอจน
ไอ้บ้า
พี่เอิ
ดาวน์โหลดเสร็จ
เอ้ย
ร์ธพี่เอิร์ธ
นะครับ
พี่เอิร์ธ
พอเราดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะครับก็จะ
พี่เอิร์
ฮัลโหลพี่เอิร์ธ
ได้ไฟล์หน้าตานี้มานะครับ
ธเงียบเลยอะ
อันนี้เลย Action
สงสัยจะไม่อยู่
1.3 1.5 นะครับ
ไม่เป็นไรลงใหม่ได้
โอเคนะครับ จากนั้นนะครับให้คลิกขวานะครับ
เป็นไงผมโหดปะ ยิงได้หลายตัวเลย
แล้วก็อันนี้เลยนะครับ
ยิงนกตัวเดียวติดสองตัว
ดูตามผมแล้วก็ทำตามเลยนะครับ
หรือเปล่าวะ เขาพูดถึงใช่ปะวะ
จากนั้นมันจะขึ้นหน้าต่างให้เราใส่ password ไปนะครับ ก็นะครับให้ใส่ password ตามนี้เลยนะครับ
เขาพูดไงก็ไม่รู้แต่ผมพูดมั่วๆไปก่อน
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทั้งเว็บไซต์แล้วก็
เผื่อถูก
ทั้งลิงก์ดาวน์โหลดแล้วก็ นี่นะครับ password ในการแตกไฟล์นะครับ ไว้ด้วย
โห
นะครับ ที่ใต้คลิปเลย
เกิดไกลเลยจ้า
จากนั้นให้กดโอเคนะครับ ก็จะได้นี่นะครับไฟล์นี้มานะครับ
วิ่งสิ ไป
จากนั้นให้กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้ดูอันที่2นะครับ ให้เราทำการ ลงโปรแกรมตัว Action ไปก่อนนะครับ
อันนี้ นี่อะไรวะ อุ้ย เอ้าเอ็ม
ตายเหรอ
โอ้โห
ตาย
ใช่เห็น ก็ ลงมาเมื่อกี้เห็นบ้างแคนอยู่บนหัวนึกว่าแคนไง เลยไม่ได้ยิง โธ่
อย่าเผลอดิ
อ๋อลืมปืน
เผลอเดี๋ยวก็ตายหรอก เผลอเท่ากับตายเลย
ตอนแรกนึกว่ามันอยู่ที่เดิม
ที่ไอ จะสู้ไม่ไหลเฮีย
ตรงไหนอ่ะมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ตรงตู้คอนเทนเนอร์ใกล้ๆอ่ะใกล้ๆรางรถไฟเลย ใกล้ๆที่ผมตายเลย
เอ้า